โอเค สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะ สรุปฟิสิกส์ เล่ม 1นะครับ เกี่ยวกับพวกหน่วยทางฟิสิกส์ปริมาณแรงพวกนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยเราอยู่ที่เรื่อง สรุปการบอกตำแหน่งของวัตถุนะครับ มีระยะทางการกระจัดใช่ไหม อัตราเร็วความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับจะมาดู เรื่องต่อมาเป็นเรื่องสำคัญข้อสอบออกบ่อยเลยครับ ก็คือ เกี่ยวกับกราฟการเคลื่อนที่นะครับ เปิดมาหน้าที่ 41 นะ 41 ครับ 41 41ดูนี่ครับ กราฟอันแรกนะครับเขาเรียกว่ากราฟ ระยะทางกับเวลานะครับ หรือกราฟ ST นะครับ เวลาเราดูกราฟเนี่ยเราดูเหมือนกับแกน x แกน y แล้วก็ตีความหมายอ่ะอย่าไปท่องจำนะครับ มันอาจจะต้องมีอะไรบ้างที่จำแต่ว่าเราเลือกจำที่จำเป็นก่อน มาดูอันแรกก่อนครับ อย่างนี้ถ้าลูกตีความหมายว่าไงครับครูแบ็กใส่ตัวเลขเข้าไปเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะ ให้เห็นแบบรายละเอียดชัดขึ้น แกนนี้เนี่ย t คือ time คือเวลาครับ ส่วนตัว s ที่ห้อยหลัง t เนี่ยมาจากคำว่า second แปลว่าวินาที ส่วน s เนี่ยนะครับเป็นตัวย่อของคำว่าระยะทางนะครับ ก็คือเมตร หน่วยเป็นเมตรนะครับ ตรงนี้ถ้าลูกตีความหมายโดยใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ แปลว่าผ่านมา 5 วิอยู่ที่ 90 กิโล ผ่านมา 10 วิก็ยังอยู่ที่ 90 กิโล ผ่านมา 15 วิก็ยังอยู่ที่ 90 กิโล แปลว่าอะไรครับ แปลว่าระยะทางเท่าเดิมครับ ทั้งที่เวลาเพิ่มขึ้น แสดงว่าข้อนี้วัตถุหยุดนิ่งครับ นึกภาพตามครับ เป็นความจริงอยู่แล้ว 5 วิอยู่ตรงเนี้ย อีก 10 วิก็ยังอยู่ตรงเนี้ย แสดงว่าวัตถุหยุดนิ่งครับ กราฟแบบนี้คือวัตถุหยุดนิ่ง โอเคนะครับ ต่อมาครับ ถัดมา คราวนี้ไหนตีความหมายครับ คืออะไรครับ ข้อที่2เอ้ย ตัวอย่างที่ 23 ผ่านไป 1 วิอยู่ที่5 เมตร ผ่านไป 2 วิอยู่ที่ 10 เมตร ผ่านไป 3 วิอยู่ที่ 15 เมตร อย่างนี้หยุดนิ่งไหม ตอนแรกอยู่ที่ 5 เมตร สักพักหนึ่งไปอยู่ที่ระยะ 10 เมตร แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นแบบคงอะไร คงที่ครับ เวลาเปลี่ยนไประยะทางเพิ่มขึ้นแบบคงที่ ทุกๆ 1 วินาทีเพิ่มขึ้น 5 เมตรนะครับ แสดงว่าข้อนี้เป็นกราฟที่ความเร็วเพิ่มขึ้นแบบคงที่ เรียกความเร็วคงที่ครับ กราฟก่อนหน้านี้เขาเรียกว่ากราฟที่ทำวัตถุหยุดนิ่งแต่พอกราฟนี้วัตถุไม่นิ่งละเพราะตัวเลขมันฟ้องเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเพิ่มแบบในอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ยทุกๆ1วิเพิ่มเลขเดียวกันเนี่ยเพิ่มทีละ5ทีละ5ทีละ5อย่างเงี้ยแสดงว่าความเร็วคงที่นะครับโอเคเนาะมันกราฟอย่างนี้คือกราฟความเร็วคงที่นะครับ กราฟเฉียงขึ้น นะความเร็วคงที่ ต่อมาครับกราฟโค้งอย่างนี้เลยครับ ถ้ากราฟโค้งอย่างนี้เนี่ยคือระยะทางเพิ่มขึ้นแบบไม่คงที่ครับเขาเพิ่มขึ้นไม่คงที่อะไรคืออะไรพี่แป๊ก คือจากวิที่1ไปวิที่2เนี่ยกับวิที่2ไปวิที่3มันคนละเลข มันไม่เหมือนอันนู้นที่จากวิ1ไปวิ2แล้วจากวิ2ไปวิ3มันเพิ่มเท่ากันตลอดก็เลยความเร็วคงที่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จากวิที่1ไปอีกวิหนึ่งแล้วจากอีกวิต่อไปเนี่ย ระยะทางมันเพิ่มขึ้นไม่เท่ากันเนี่ยเรียกว่าเพิ่มแบบไม่คงที่ ถ้าเพิ่มไม่คงที่แปลว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ามันมีความเร่งครับมันมีความเร่ง นะครับ สรุปอีกทีนะครับตรงนี้ จดนะครับจดแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับสรุปอีกทีนะครับแต่จดไม่ทันพอสไว้นะครับสรุปอีกทีก็คือว่า ถ้ากราฟระยะทางกับเวลาเนี่ยเป็นแนวนอนแบบข้อแรกเนี่ยคือหยุดนิ่ง แต่ถ้ากราฟระยะทางกับเวลาเฉียงอย่างนี้จะเป็นความเร็วคงที่ แต่ถ้ากราฟระยะทางกับเวลาโค้งเป็นพาราโบลาเนี่ยนะครับจะความเร็วเพิ่มขึ้นหรือเรียกอีกอย่างว่าความเร่งคงที่ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกต้องจำก็คือหน้าตาอย่างนี้เรียกอะไรหน้าตาอย่างนี้เรียกอะไร โอเคไหมครับ ผ่านนะครับเดี๋ยวในอนาคตข้อสอบมันจะมาจี้ตรงนี้ครับ ต่อมาครับดูหน้า42ไปดูข้อสอบ1ข้อนะครับ เขาถามว่ากราฟที่ให้มาเนี่ย อะไร ความเร็วมากกว่ากัน เป็นกราฟระยะทางกับเวลาก็คือกราฟ ST นะครับนี่ ST แน่นอนเลยครับกราฟที่เป็นเส้นตรงอย่างนี้คืออะไรครับ วัตถุหยุดนิ่ง แสดงว่าความเร็วน้อยสุดแต่กราฟ1กับกราฟ3เนี่ยมีความเร็วครับถ้าเฉียงขึ้นอย่างนี้แปลว่าวัตถุมีความเร็ว และเป็นความเร็วคงที่ แต่ใครที่เฉียงขึ้นเยอะกว่าคนนั้นจะเร็วกว่า ยิ่งเฉียงเยอะยิ่งเร็วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คนที่เร็วสุดก็คือ1ครับ จำไว้เลยนะครับยิ่งเฉียงเยอะยิ่งเร็วนะครับกราฟ ST นะ ต่อมาครับ ดูข้อถัดมา เขาถามว่า อัตราเร็วในช่วง0ถึง9แล้วก็9ถึง11แล้วก็อัตราเร็วเฉลี่ยมีค่าเท่าไหร่ โอเคเอา0ถึง9ก่อนครับ0ถึง9มาดู0ถึง9ก่อนเกิดอะไรขึ้น 0ถึง9ถ้าลูกไปอ่านกราฟนะครับ ดูตรงนี้ก่อนครับ0ถึง9เกิดอะไรขึ้นตอน0ถึง9 0ถึง9 0ถึง9คือตรงนี้9วินาทีเกิดอะไรขึ้น9วินาทีครับ ตอนแรกเนี่ยอยู่0กิโลหรืออยู่จุดเริ่มต้นครับ พอครบ9วินาทีไปอยู่ที่20กิโลถูกไหมครับ แสดงว่าตอนที่เคลื่อนที่ไปภายใน9วิเนี่ยระยะทางไปได้20กิโล นะครับ9วิก็คือแนวนี้ครับ9วิระยะทางก็คือจาก0จนถึงไปถึง20ความเร็วก็คือระยะทางหารเวลาครับ20ส่วน9ก็จบ นะครับ นี่คือ0ถึง9วิ ต่อมาครับ แล้วลูกจำไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเมื่อไหร่กราฟ ST เฉียงขึ้นอย่างนี้จะเรียกกราฟนี้ว่ากราฟความเร็วคงอะไร ความเร็วคงที่ นะ ส่วนอีกอันนึงก็ไปดูครับตั้งแต่9ถึง11วิ เกิดอะไรขึ้นครับ ตอน9วิอยู่ที่20กิโลพอ11วิอยู่ที่40กิโลก็แปลว่าไปได้20กิโลถูกไหม ไปได้20กิโลภายใน2วิ20กิโลภายใน2วินะครับ ก็จะเรียกว่า20หาร2 10เมตรต่อวินาทีครับ เอาระยะทางหารเวลาที่ใช้ก็จะเป็นความเร็ว เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ก็คือดูจากกราฟเป็นหลักเลยนะครับ โอเคเนาะ ข้อที่3เขาถามว่าอัตราเร็วเฉลี่ยตลอดการเดินทางถ้าตลอดการเดินทางนะครับเดี๋ยวครูแบ็คขอไปเขียนที่ตัว เขียนข้างล่างแล้วกันที่ไม่พอนะเขียนตรงนี้ ถ้าอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยเนี่ยขอเขียนตัวย่อว่า v average นะครับ v average นะครับ ถ้าอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยให้ลูกเอาระยะทางทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายก็คือ40กิโลเอ้ย40เมตร หารด้วยเวลาทั้งหมดที่ใช้ก็คือ11วิ นะครับเพราะฉะนั้นความเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วเฉลี่ยก็คือ40หารด้วย11เมตรต่อวินาที นะครับระยะทางทั้งหมดหารเวลาทั้งหมด นะครับ ทีนี้ไปดูความรู้เสริมนิดนึงนะ ตรงนี้อยากให้เสริมเล่นๆนะครับรู้ได้ก็ดีครับเขาเรียกว่าการแปลงกราฟครับ จากกราฟ ST เป็นกราฟ VT ครับ ลูกดูนี่นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราคำนวณมาได้ว่าอะไรนะครับ0ถึง9ความเร็วเท่าไหร่นะ0ถึง9ความเร็วคงที่ที่20ส่วน9นี่ไง นี่เปลี่ยนเป็นกราฟ VT แล้วนะเนี่ยจากกราฟนี้เนี่ยถ้าใช้ตัวเลขที่เราหาได้มาเปลี่ยนมาเขียนกราฟ ความเร็วเนี่ยจะได้หน้าตาแบบนี้ นะครับซึ่งข้อสอบจะชอบให้เราเปลี่ยนกราฟนี้เป็นกราฟนี้ในอนาคต นะครับลูกก็ต้องไปหาความเร็วในแต่ละช่วงมาก่อน ว่าช่วงแรกเนี่ยความเร็วเท่าไหร่แล้วขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้เขาเรียกความเร็วคงที่ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ9วิถึง11วิความเร็ว10ก็ขีดอย่างนี้ อันนี้คือแปลงกราฟนะครับ โอเคเนาะจาก VT จาก ST เปลี่ยนเป็น VT ให้ได้ด้วยนะครับ โอเคต่อมาครับ ถ้าจดทันจดจดไม่ทันพอสไว้นะครับ ต่อมาดูหน้า43ครับ43ถามอะไรบ้างครับถาม3ช่วงเวลาครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนง่ายเมื่อกี้เลยครับ ถาม5วิแรก อัตราเร็วในช่วง5วิแรกก็คือจากนี้ถึงนี้ระยะทางเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ถาม5ถึง15ก็คือถามจาก5ถึง15ระยะทางเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ถามทั้งหมดมาดูอันนี้ครับ ดูข้อที่1 5วินาทีไปได้กี่เมตร5วินาทีแรก จาก0ถึง10มัน5วินาทีแรกเนี่ยไปได้เท่าไหร่ไปได้10เมตรครับ5วินาทีไปได้10เมตรความเร็วก็คือ10ส่วน5ครับ2เมตรต่อวินาที ต่อไปครับจาก5ถึง15ครับข้อ2จาก5ถึง15นี่เท่าไหร่10วินาทีไปได้10เมตร ถามว่าทำไมไปได้10เมตรพี่แป๊กก็ตอนแรก10แล้วก็ลงมาถึง0นี่ก็10เหมือนกันบางคนบอกพี่แป๊กไอ้นี่คือการเดินถอยหลังใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ตรงนี้หมายความว่าตอนแรกเร่งเครื่องครับตอนหลังชะลอครับ ตอนหลังชะลอ นะฮะอันนี้คือเร่งแล้วก็ชะลอแต่ไม่ได้มีการถอยหลังไม่ได้วิ่งกลับนะครับไม่ได้วิ่งกลับ นะครับเร่งเครื่อง10เมตรชะลอรถอีก10เมตรครับตรงนี้เขียนหน่อย ตรงนี้เขียนว่า เดี๋ยวนะไม่ใช่เร่งเครื่องเพิ่มความเร็วฮะ เขียนยากจังเลยขอตะแคงก่อน ช่วงนี้คือช่วงเพิ่มความเร็ว นะครับ ส่วนช่วงนี้คือลดความเร็วแต่ไม่ได้หยุดนะครับลดแล้วค่อยมาหยุดตอน15วินี้ ตัวนี้ขอเขียนเอียงนิดนึงนะลดความเร็ว พอถึงตรงนี้ก็คือหยุด นะครับโอเค นี่คือความหมายนะครับ เพราะนั้นช่วงแรกเนี่ยเพิ่มความเร็ว 5 วิได้ 10 เมตร ความเร็วก็ 10 ส่วน 5 นะครับ ช่วงที่ 2 นี่ ลดความเร็วลง 10 วิได้ 10 เมตร ความเร็วช่วงอัตราเร็วช่วงนั้นก็ 10 หาร 10 ก็ 1 นะครับ ต่อมาอันสุดท้ายก็คือความเร็วเฉลี่ยเอาระยะทางทั้งหมดหารเวลาทั้งหมดครับ ระยะทางทั้งหมดก็คือ 10 บวก 10 ได้ 20 เวลาก็คือ 5 บวก 10 ได้ 15 นี่เขาเรียกความอัตราเร็วเฉลี่ย นะครับ นี่คือหน้าที่ 43 เนาะเดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บหนึ่ง 12 วิ โอ้12 นาทีครับอ่ะโอเคนะครับ พอดีหลายหลายคนบ่นบอกช่วงหลังพี่แป๊กเริ่มอัดนานจังเลย 20 นาที นะครับ การดูทีละนิดนี่มันทำให้เราดูได้เรื่อยๆนะแป๊กจะอัดทีละชั่วโมงก็ได้ แต่พี่แป๊กอยู่วงการนี้มานานครับพี่แป๊กรู้ นะครับว่าอะไรเป็นอะไร เนาะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คือเกี่ยวกับกราฟ S อะไรครับ ST ระยะทางกับเวลานะครับ และลักษณะข้อสอบต่างๆ บ๊ายบาย